ตา
ตะลึงจ้อง มองหน้า ขับคายขับคา ชมชิน มองไปทั้งหมด ทั้งสิ้น ช่างเหมือนกา วินลูกสาว
เมื่อมองเห็นหน้า ภาแปลกนั้น ผมต้องคิดหนักครั้งนี้ จ้องมองอยู่ได้ พาใจไม่ดีสุดที่จะคลี่เอ่ยเขา ลุกลี้ลุกลน ดูมีพิรุธ ไอ้ผม ก็สุด จะเดา แล้วก่อนนะครับคุณตา จ้องมองผมแบบนี้มีอะไรหรือเปล่า
อ้าวก็ต้องมองเป็นธรรมดาสิไอ้หนู เอ็งเดินชนตา10 นิ้วของเอ็งมายกมือขอขมาตาสักครั้งเถอะวะ
ถือว่าข้าเป็นเด็กแล้วกันขอโทษนะตานะยังไม่ได้ตั้งใจ
เออข้าก็ให้อภัย
ข้าไปแล้ว
ช้าก่อน ข้าอยากจะรู้นะ ที่เอ็งถือมีดถือไม้มาเนี่ยใช้เป็นหรือเปล่าวะ
ตาก็ถามอะไรตลกตลกนี่ถ้าเกิดว่าฉันถือใช้ไม่เป็นแล้วจะถือมาทำไมรู้หรือเปล่าว่าฝีมือเพลงดาบเพลงทวนไม่ว่าจะเป็นการร่ายรำฝีมือทุกสิ่งทุกอย่างเลยฉันเก่งมากเลยนะตา
เฮ้ยเอ็งขี้โม้หรือเปล่าวะ
โอ้ยข้าไม่ได้โม้ตา
ถ้าอย่างนั้นไอ้คนแก่ๆอย่างข้าอยากจะประลองกับไอ้หนุ่มกับเอ็งว่าคนแก่กับคนหนุ่มใครกันว่าที่มันจะเก๋ากว่ากัน
แกคิดดีแล้วนะตาอย่าหาว่าข้ารังแกคนแก่แล้วกัน
เออเอาสิวะ
ระหว่างความสดกับความเก๋า เวลาตองก็อยากจะเห็นฝีไม้ลายมือของนางชาติผู้นี้ จะได้นำไปเป็นทหารภายในหลวง
ไม่เอาเหมือนกันตา
ความชราหาสู้เด็กได้ไหม
ไอ้หนุ่มน้อยผู้นี้ดูลักษณะดี เหมาะแก่การที่จะไปเป็นทหารของพระองค์ท่านอินทปะเพราะฉะนั้นจะพาตัวมันไปเป็นทหารจะดีกว่า
ตา
ว่ายังไงลูก
ยังไง มีอะไรอีกหรือเปล่า
ตาล้อเล่นที่ตาทำเมื่อสักครู่นี้ตาอยากจะประลองฝีมือกับเองตาอยากจะถามว่า เองอยากเป็นทหารหรื ลูก
ก็อยากเป็นสิข้าเนี่ยกำลังหางานการทำอยู่พอดี
เองยังไม่มีงานทำเลยเพราะฉะนั้นไปกับตาตาเป็นทหารของพระองค์ท่านอินทปัตจะพาเองไปเป็นทหาร
จริงเหรอครับตา
จริงสิ
ตาอย่าโกหกผมนะ
จริง ไปกับตานี่ไอ้หนุ่มนี่ถึงใช้ลายมือดีจริงเหรอ
เจ้านาตองพารักชาติเข้าสู่แผ่นดินอินทปัต
เวลาพวกข้าเอาไว้ข้าเนี่ยนะ ไม่มีใครสามารถสู้ข้าได้
เกาะเฝ้าเบื้องรุ่งคนระบาดต่อพระองค์ท่าน วันเวลาผ่านไป พระองค์ท่านอินทปัตก็ยังรอคอยนาตอง หาคนดีมีฝีมือ
ขอเดชะพระบิดา ทำไมพระบิดาไม่ฆ่ามันตั้งแต่ตอนนั้นเลยพระเจ้าค่ะเสียเวลาทำไม
เป็นเวลาเดียวกันที่นาตองมาถึง
คุณงามความดีของมัน
ข้าพระเจ้าราตอง เอ่ยสู่ท้องพระโรงข้ากราบบาทจอมพง สมนับถือ ข้าพระเจ้าราตอง เอ่ยต้องร้องฮือ พบคนดีมีฝีมือ จึงนำมา
โลโล มองเห็นหน้า นาตอง นาตองต้องในตา มึงนี่พาใครมา มีมุ่งหมาย เฮ้ยว่าเจ้าชื่อเรียง เรียงว่าเสียงไร จงบรรยายออกมา อย่าประมาณ
อันตัวเรารักชาติ ชาติชายชาติจะมาเป็นทหาร องค์ราชา เพลงกระบี่ตีกระบอง ท่องทุกทาง ขอองค์ราชา จะติดตาม
ถ้าอย่างนั้นอย่าช้าที เอ่ยเล่นสงครามจงเหยียบย่ำยิ่งใหญ่ ไอ้ทวนนา เจ้านำกองกำลัง ข้ากิษดาไอ้เลิงชัยเจ้าอย่าช้า รีบฆ่ามัน
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ขอให้เจ้ามีชัยชนะกลับมา
ครั้นได้เลิกดีตีกลองศึกอึกระทึกลือลั่นสนั่นไหว คนรักคนชังสะพรั่งไพรโห่ร้องเริงชัย ออกให้ข้า
เราทหารหารโห่ร้องกึกก้องทั่วพระราชวังหลวง
พลหอกถือหอกกวัดแกว่งทำท่าฟันแทงดูแข็งกล้าทั้งถือเลื่อยซิวหิวหอกมา ขวางท่าเตรียมพร้อมน้อมนำไป ตามเข้ามา มุ่งสู่แผ่นดิน ของกษัตริย์กฤษณา
รักชาติ รับคำสั่งต่อพระองค์ท่านอินทปัต ให้ตัดหัวกฤษดาและขุนพลเริงชัย